อ๋อค่ะมาส่งข้าเนาะมาในวันที่ สิบแปดในหกเดือนเนาะปีสองพันยี่สิบสามเนี่ยเฮาคาอ่ามุงตีจ้องหลงพระราตีบอ่าการจ้องของเสียงเฮาคาวันจอมจีเมืองป่วนเฮาคาจีเวียงเมืองปีแนวแหละอ่าพี่น้องวันปุ่งวันนาเขาและพี่น้องจอมจริงเฮาคาตั้งเสียงอ่อนกันมาอ่าเอากู้สู่จอมกันดีอ่าจ้องพระตีเฮาคาแนวค่ะแหละกำพองก็ยืนกับเบืองมันค่ะเนาะอ่าและเอากับเบืองกลางจ้องได้สิอ่าขึ้นมาที่เหนือจ้องในตะกะมานั่งยิงเขาทั้งเสียงและตะกะใจเขาอ่า มากวนหิมสามสี่ปากค่ะเนาะเต็มปีค่ะเอาค่ะ
มีอยู่
ก้อนหนึ่งปากหนึ่งปากค่ะ เต็มปีค่ะเนาะกำพองเฮ็ดเววิจ้าเขาพักกำพองยืนกับเบิงมันกำพองมีเหนือหลังคาค่ะเนาะ อ่าเจ้าละสมาเขามีเหนือหลังคามัน อันไหนมันได้วันที่เป็นเปลี่ยนวันเลือนเลือนเปียดใหม่หนึ่งคำค่ะเนาะเลือนเปียดใหม่หนึ่งคำแล้วค่ะละ กำพองก็ยืนคืนเป็นจันเป็นจันอาพอเป็นปีใหม่ปีตอง ในปีสองพันยี่สิบสามได้ในเฮาคาเดมุง เยี่ยวภายในเมื่อผงมือฮือในนะครับเนาะ ย้อนเปิดว่าจำข้าวเปิ้นเฮ็ดหน้าหน่อยเย้าเนี่ยค่ะแหละ อ่ากำพองหลบซ้อมตรงซ้อมลายเย้าใน เฮาคา ที่มุงเข้าตั้งสามสี่อาบันได้ให้เย้าสิงชีนะครับเนาะ
คนเที่ยวสุดกับเมืองเขียเมืองไทย
กับเมืองเคที่จิ้นพิงปันเข้าเมืองค่ะเนาะ กับเมืองเคที่จิ้นพิงปันเข้าเมืองค่ะ จ้างกาทั้งหลายค่ะก็เลยขึ้นอยู่ขึ้นตีเก่ากันค่ะเนาะ กับพี่เนียงได้อะไรอยู่ค่ะเนาะ
เมืองเมงก็เมืองเขาอ่ะ
แต่เพิ่งตารางจ้องได้หนึ่งหมื่นสองเหงแคบค่ะ ต่างมาไว้หนึ่งหมื่นสองเหงแคบ อ่าตะกาปอกหลวงมัน สัทธมาไปนั่งอิงเขาหรือไว้เงินไทยสามแสนแหละต่างมาหนึ่งหมื่นสองเหงแคบค่ะเนาะ อ่า ตาเขาเปิดพักมาได้พี่น้องเววิจ้านวันเขาคาแลตาบักมหาลัยเสียก็พี่นาง อ่าได้เขาตั้งหินเตียกค่ะเนาะ พี่นางกองหินเตียกเขาเลยหลู่ตันเงินมาต่อสองแสน อ่าเลี้ยงตาเขาเพิ่นพักเววิจ้าเขาคา ในอันตะกาเขามุ่งจ้องไหนในคันเนาะสองแสนเงินมานค่ะสองแสนเงินมาน เพียงนั้นความจะถึงยิ่งยิ่งโจมากุศลนาบุญจอมกัน เฮาคา อำลาลีมุ่งไรกูปีค่ะเนาะ เอ่อต่อถึงสี่ห้าสิบปีเป็นร้อยร้อยปีบุญค่ะต่อไปคือตีขึ้นเดียวค่ะเนาะ อ่ายอดเบอร์ตัวนั่นแหละ เมื่อได้เปลี่ยนวันดีวันเมียนมัน มันเดือนแปดหมายหนึ่งคำ วันที่สิบแปดในหกเดือนปีสองพันยี่สิบสาม เขาขาหมู่วานจอมจริงตั้งสีในพี่น้องที่จำตีไกลอันใดหลู่ตันเงินมา และสาในแคนดออ่อนกัน อ่าสาธุเอากู้สู่จอมเขาขาในคันเนาะ อ๋อค่ะ อ๋อค่ะในเขาขายืนเบืองขึ้นมือตีเหนือจ้องสี จ้าไผ่ละสมาลงเขามุงหาตั้งสายสูเนาะมาสู้ครับปูปูมาสู้ ปู มาชงค่ะปูปู มาชงค่ะ ยกมือสูงๆปู ปูนี่มันอย่างนี้แหละปูได้ เฮ้ยปู ยกมือสูงๆโอเค <laughs> โอเค เห็นไหมไง โอเคโอเคมุ่งเอาค่ะจันสูงสุดจันจอมค่ะปูเอาขึ้นจันจอมมาเนาะ ปูเอาขึ้นจันจอม เมื่อในวันที่สิบแปดนะ หกเดือนปีสองพันยี่สิบสามค่ะ แคบหนาวค่ะ จันจอมมัน มุงยอคาผักหนึ่งตึกกับมุงทางผักหนึ่งค่ะเราก็เท้า อ่าเมื่อในหลีลงมาแถวจันกลางค่ะเรา ตะกามานั่งยิงเขาตะกาจ้าเขามานำเมื่อในผ้าผีก็เปลี่ยนใจเหลียดคาวุฒตืดเมื่อว่าเหลียดไม่แดงเตียงค่ะ เมื่อในวุฒตืดเข้มเรียบดีงาม กำเขาคาเตลี่ตาข้าเพิ่นภาคกวยวิจาตินาย อันปีนางกองเอาหินเตียกเลยหลุตันเงินมา สองแสน เงินมาน แล้วก็ปีนั้น เอากู้สู่จอมเขาคาในปีนั้นยี่ดียินจุ้งค่ะ อันในโบตรงนา เมืองปวนเขาคาไถเอาเรียบร้อยแล้วค่ะเนาะ หน้าปังป้อยเขาคาเรือนสี่เขาคาก็เฮ็ดกูปีในก็ อ่าไถเอาเรียบร้อยแล้วนะ เข่งสเต็กโซ่คาเลยเฮ็ดที่เรือนสีในเป็นล็อกตึกกามันค่ะเนาะใจก็ว่าลาเฮ็ดตึกกามันค่ะ อ่า พี่น้องเมืองไทยเอาพี่น้องเมืองปัวก็อยู่เมืองยนเมืองไทยก็แค่หันบรรยากาศ ตรงหน้าเมืองปวนเขาคาเพียวละเพียวละในมือเลียวแต่เพียวในเขาค่ะเนาะ มันในวุฒอึดตึด เข้มแดบดีงาม กระปองไถนาเยาเสียวหลกคุดกันค่ะเนาะเขาคาเตอดเจอ มุงจองเขาขาในกูผลตุกผ้าโฮและกูเรียกมันหอค่ะเนาะ เขาคาหนุนแลนมุงเส เยาก็เขาคาหลูเฮ็ดตั้งนานมันไงค่ะ มาโอนมาขานในเก็บไว้หึงหนาวค่ะเนาะซื้อมาตาห้าหมื่นหวยค่ะต่างเงินหาล้านเงินมันค่ะเนาะ ถวยวิเจ้าเขาประกาศนกยุงแกงค่ะเนาะ
ผักกาดหวาน
ประกาศนกยุงแกงอันนั้นเป็นมะเขือกู
คุณน้องไม่กู
น้ำเม็ดกู พวกนายก็มีพี่น้องเขามาขาย ผักก็มีหน่อชม
มีผักกาดจ้อ
ผักกาดจ้อหน่อชม แค่มันแค่มันหลายค่ะมาไหน
แค่มันหลาย
สวยพี่เจ้าค่ะ ตีปิ้งสลับเงาไม่กำก่อตี ภายใต้มือตัวทันแม่จอมจริงมือปวนเขาค่ะในค่ะเนาะ มาสุขาพี่น้องเขา เจ้าอะไรหลูตันเงินมาค่ะเนาะ หาเรียกหลังข้าวขาใน อาน้องคาเลยหลูขามเงิน มากูกบเป็นปีด้านในก็ ตอนตาเรียกสี่สองสามสองอ่ามันคาเลยสามสามสองสี่สองห้าสองหกสอง อันนี้เขาคาเสียงกับเงินสี่สิบห้าล้านเงินมันค่ะเนาะสี่สิบห้าล้านเงินมัน สี่สิบห้าล้านเงินมาในเฮาคาเลยเสียงกว่าในคันเนาะ ปาตาละสมาอันมาเฮ็ดมันเสในก็ได้เสียงประมาณหมอกเจ็ดแปดล้านเงินมานค่ะเนาะที่เสียงหมอกคิมห้าสิบล้านไป อ่าห้าสิบ ห้าล้านเงินมานค่ะเนาะ เรียกการพามาในปินไว้กันจะมีเอาคาอ่าเฮาคาเลยเฮ็ดมากูขบเป็นปีนั้นนี่แหละอ่า ตั้งเสียงมันได้เสียงหมอกสิบแปดล้านห้าแสนค่ะเนาะอ่าเรียกการพามาหลายก็ได้เสียงสิบแปดล้านห้าแสน อ่ายอดปือว่า เรียกการพามันยก็มาเรียกอ่า ต้มตีนกวนค่ะเนาะไม่เปลี่ยนแบบต้มตีนกวนมันไม่เปลี่ยนต้มตื้อมันในอ่ากาเมื่อจะได้ในรวมหมดก็อ่าตีเสียงแทงประมาณ อ่าหมอกเงินสี่ห้าล้านค่ะเนาะ เขาคามุงกับเบิงมันสีในกับเบิงมันในเสียงหมอกสามแสนปลายค่ะเนาะกับเบิงมันมาหลายป้าตั้งกูมันสามแสนปลายเอาในเงินไทยค่ะเนาะพอเป็นเงินมันก็ ตีเสียงประมาณ หนึ่งแสนและแปดล้านก็ใครหิมสองป่าสิบแสนกันเนาะสองป่าสิบแสนใน อ่าเอาค่ะอันในหลู่ต้านมันที่จำตีไก่เลยซะ แล้วก็อันกันสาธุเอาค่ะเนาะ ตะกาที่จำตีไก่เอาค่ะว่ามือซื้อก็ปหลงลาวุนก็หลู่ต้านมาที่เขาอ่าสองล้านเงินมันค่ะสองล้านเงินมัน แต่ที่มาปีนอ่าการเจ้าของเสียงเขาคาในติเลยเอาเฮียงเจ้าเฮียงใจเฮียงเงินเจ้าตาหน้าที่จำตีไก่เสียแลอันในหลู่ต้านมา ค่ะเนาะตอนตัดตีเก็บไว้พระที่เขาคาออกแบบเข้มๆแนวคะแลเขาคาเก็บไว้ใน หงนอนปีบุญจ้างในค่ะเนาะ เขาคาได้ออกแบบเสียเฮราพี่น้องเมียเขาคาที่จำตีไก่เลยมาหลูมาไว้ ตีมวยต่อทันแม่จอมจริงเขาคาเลยจ้องลง พระที่เขาคาในแหละเขาคาดี เจ้าจับให้มันปานเก่าก็อย่าปีคือหายปานใหม่ก็คือขึ้นกาบในแหละหนังคือซัมปอตีเปลี่ยนมาในก็เขาคาอ่อนกัน จอยกันเอากู้สู่จอมกันในคันเนาะ เขาคาเลยมาเกิดมาทั่วบางยา ปานศาสนาเหมือนเจ้าปอควาวานั้นแนวคะแลตีเลยเอาแห้งตัวแห้งใจแห้งเงินอ่าสามแห้งสามแห้ง เสียวแหละมา เอากู้สู่กันเนาะเนาะปูเนาะ ปู ปูแน่เอาแห้งตัว อยู่ที่จอมันกำเร็วเลยปูแน่ โอเค เลยกะ โอเค เอากู้สู่เพียงเป็นการค่ะและกู้สู่น้ำน้ำ ที่มือต่อท่านแม่จอมจริงเขาขนาดไหนคะเนาะมีตีเนื้อไหนคะเนาะ พอข้ามาช่วยก้ามข้ามาส่งข้ามาส่งข้ามาส่งข้า